สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับสวัสดี ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 4 นะครับสิงหาคม 2563 นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมงานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็ตรงนี้จะอยู่ตรงที่อำเภอบ้าน คว้าใหญ่นะครับคว้านใหญ่นะครับ ก็ทำการขุดมาแล้วประมาณ 7 วันได้นะครับก็วันนี้นะครับเพิ่งได้มามีเวลามาถ่ายคลิปให้พี่ๆได้รับชมนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น หน้างานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับพื้นที่9ไร่นะครับ ก็อยู่แถวๆบ้านพาลุกานะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โคกนะครับพื้นที่ที่เจ้าของก็ปลูกอ้อยนะครับก็ เปลี่ยนพื้นที่9ไร่มาเป็น โคกหนองนาโมเดลนะครับ ตอนนี้รถขุดของเราก็ได้ทำการ ขุดคลองไส้ไก่เชื่อมต่อกับหลุมขนมครกนะครับ หลุมขนมครก ขนาดใหญ่นะครับก็มีความกว้างโดยเฉลี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่10 เมตรนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับคลองไส้ไก่นะครับ รถขุดของเราที่ใช้นะครับก็จะเป็น CAT 320 GC นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดจาก CAT นะครับ นะครับเราขุดคลองไส้ไก่นะครับเชื่อมต่อกับหลุมขนมครกนะครับ โยนดินขึ้นมาทำเป็นคันล้อมนะครับเอาไว้ ปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้3อย่างประโยชน์4อย่างได้นะครับเป็นคันล้อมที่นะครับแล้วก็ รถเนี่ยสามารถสัญจรได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ ส่วนของงานที่ขุดไปแล้วนะครับว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหลุมขนมครกนะครับ หลุมขนมครกขนาด10 คูณ 10นะครับแล้วก็เจาะเป็นสะดือน้ำนะครับ ลงไปเป็น6 เมตรนะครับจากพื้นดินเก่านะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นสะดือน้ำนะครับที่เอาไว้เติมน้ำใต้ดินนะครับก็ยังไม่ถึงธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ก็ถ้าจะขุดเป็นธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยก็ต้องขุดลงไปประมาณสัก10 เมตรนะครับ จากพื้นเก่านะครับลงไป10 เมตรนะครับก็จะเป็นธนาคารน้ำใต้ดินตรงนี้ ลองขุดดูแล้วนะครับก็ประมาณ 7-8 เมตรนะครับก็จะถึงชั้นดินอุ้มน้ำนะครับหรือว่าธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ก็น่าจะขุดลงไปอีกสัก 2-3 เมตรนะครับของจุดตรงนี้นะครับถึงจะได้ ถึงธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ อันนี้คือคลองไส้ไก่นะครับ ที่เราขุดไปแล้วนะครับ คลองไส้ไก่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่5 เมตรนะครับ แล้วก็ความลึก2 เมตรนะครับ เราก็จะขุด คดเคี้ยวนะครับ คดเคี้ยวไปมานะครับ ให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีหลุมขนมครกอยู่นู่นอีกหลุมหนึ่งนะครับ แล้วก็ยกดินขึ้นมาทำเป็นคันล้อมนะครับ ตรงนี้เรายกขุดดินตรงนี้นะครับ ขึ้นมาทำคันล้อมที่นะครับ เอาไว้ให้เจ้าของที่เนี่ยนะครับ เอาไว้ขับรถสัญจรได้นะครับ แล้วก็ ปลูกต้นไม้ทั้งสองข้างได้เลยนะครับ ก็งานตรงนี้เรายังไม่เก็บนะครับ เราจะเดินย่ำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าที่พักแคมป์เราอยู่นู่นนะครับ เราจะเดินย่ำผ่านตรงนี้นะครับ อีกสัก 4-5 ถึง 10 รอบนะครับ เดี๋ยวดินก็จะแน่นไปเองนะครับ แล้วก็เราจะมาเก็บงานทีหลังอีกตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ของไส้ไก่นะครับ ก็จะยาวไปถึงข้างหน้านู่นเลยนะครับ ผมก็ น่าจะประมาณ150 เมตรนะครับ ส่วนของตรงนี้ไปถึงนู่นนะครับ นะฮะเราก็จะมีตะพักนะฮะกันดินสไลด์นะครับ ตรงนี้เราสามารถ ปลูกนะครับ พืชพันธุ์ ผักสวนครัวต้นไม้เราได้เลยตรงชานนะครับ ก็สามารถลงแฝกได้เลยนะครับ เราก็จะมีกันแทนะครับ กั้นระหว่างพื้นที่ฝั่งโน้นนะครับ กับฝั่งนี้นะครับ เราก็จะทำการขุดคลองไส้ไก่ตรงนี้นะครับ ไปนู่นนะครับ ไปนู่นไปนู่น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ่อรูปหัวใจนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะพาไปชมในคลิปต่อๆไปเนาะ ตอนนี้เราขุดเอาแกนกลางออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่เป็นทรงรูปหัวใจอีกทีหนึ่งนะครับ ขุดคลองไส้ไก่เชื่อมไปนะครับ แล้วไปเชื่อมกับบ่อใหญ่ข้างหน้าตรงนู้นนะครับ โดยเฉลี่ยประมาณ2 งานได้นะครับ บ่อน้ำนะครับ เป็นธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ตอนนี้เราขุดคลองนะครับ ตีกรอบพื้นที่ก่อน แล้วเราก็ค่อยมา ขุดบ่อใหญ่ทีหลังนะครับ นี่นะครับ รถขุดเรารถขุดขนาดใหญ่นะครับ น้ำหนักก็ 20 กว่าตันเนาะนะครับ เราก็สามารถเดินเหยียบคันล้อมให้แน่นได้นะครับ ถ้ายิ่งเป็นดินเหนียวด้วยนะครับ ยิ่งแน่นเลยนะครับ เนี่ยนะครับ งานตอนนี้เรายังไม่เรียบร้อยนะครับ เราต้องเดินเก็บงานอีกทีนึงนะครับ ตอนท้ายๆนะครับ ก็จะมี ที่คั่นด้วยนะครับ ระหว่าง น้ำนะครับ เพราะว่าพื้นที่ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ห่างกันโดยเฉลี่ยประมาณ 5-60 เซนนะครับ เราก็ ทำเป็นที่คั่นไว้เนาะนะครับ ให้เจ้าของที่เนี่ยเดินข้ามได้นะครับ แล้วก็กั้นน้ำไว้ด้วยตอนที่น้ำมานะครับ น้ำหลักๆที่มาจากตรงนี้จะออกมาจากฝั่งโน้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ ก็จะไหลมาเต็มอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีคลองเล็กๆนะครับ คลองชลประทานนะครับ ที่เขาทำไว้นะครับ ก็สามารถเอาน้ำเข้ามาได้นะครับ ก็การบริหารจัดการน้ำหลักๆอยู่นี่ก็น่าจะเกิดจากบ่อใหญ่นะครับ จะเป็นบ่อน้ำตรงนู้นนะครับ เราต้องดูก่อนว่า เราขุดไปแล้วจะเจอน้ำหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราจะขุดเป็นธนาคารน้ำใต้ดินขนาด ใหญ่นะครับ ลึกเลยนะครับ ถ้าได้น้ำเราก็สามารถสูบลงมาที่คลองไส้ไก่ได้นะครับ เนี่ยนะครับ พื้นที่9ไร่นะครับคลองไส้ไก่เราก็จะขุดคดเคี้ยวไปเรื่อยนะครับ อีสานบ้านเรานะครับ ก็ขุดคลองใหญ่ประมาณนี้นะครับ เพื่อกักเก็บน้ำเนาะเอาไว้ใช้ในการ ปลูกต้นไม้รดต้นไม้นะครับ ถ้าขุดเล็กนะครับ มันก็จะพังเนาะนะครับ มากลบ ระยะการใช้งานของบ่อเนี่ยครับ ก็จะสั้นลงประมาณปี2ปีนะครับ ก็จะ ตื้นเขินนะครับ แต่เราจะขุดประมาณลึก2เมตรนะครับ แล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ให้ใหญ่ไว้นะครับ ให้ slope โดยประมาณ45องศานะครับ เนี่ยนะครับ ไปถึงนู่นนะครับ ก็จะมีหลุมขนมครกนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำหัวใจเนาะนะครับ ที่เราขุดขึ้นดินทำโคกนะครับ ขุดบ่อตรงนี้เอาดินทำโคกนะครับ เพราะว่าหลุมลมมรสุมของเรานะครับ จะพัดผ่านมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ พอลมร้อนเข้ามาเนาะจะผ่านบ่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปหาโคกนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการชะลอ ลมร้อนได้นะครับ เนี่ยนะครับผม หน้างานตรงนี้นะครับ ก็อยู่แถวโรงเรียนพาลุกานะครับ อำเภอ หว้านใหญ่นะครับหอหีบวอแหวนไม่โทสะอานอหนูว่านใหญ่เนาะนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ เราก็จะขุดคดเคี้ยวนะครับ ก็จะเป็นคลองที่ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เน้นการเอาน้ำนะครับ เอาไว้ ใช้ในการเกษตรนะครับ ชั้นดินตรงนี้นะครับ พูดถึงชั้นดินก็จะเป็นชั้นดิน เหนียวนะครับ เหนียวแดงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นชั้นดินที่ไม่ทรายเกินไปนะครับ สังเกตได้เลยว่าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นก้อนๆเนาะนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการไม่พังทลายของหน้าดินนะครับ เป็นชั้นดินที่ดีเลยนะครับ เหมาะสำหรับการปลูกต้นไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ระดับสูงเนาะ นะครับ ไม้ระดับสูงเนี่ยจะชอบดินประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ดินจะออกเหนียวๆนะครับ ก็จะไม่ค่อยพังทลายนะครับ ตรงนี้ก็ผ่าน ฝนมา 2-3 ฝนแล้วนะครับ พายุเข้านะครับ ช่วงนี้ นะครับ ก็ยังไม่พังนะครับ แต่จะฝนทิ้งช่วงนะครับฝนหยุดอยู่นะครับ ก็ถือว่ายังไม่เจอฝนหนัก นะครับเนี่ยนะครับ คัดล้อมที่ของเราก็สามารถปลูกต้นไม้ได้สองข้างเลยนะครับ แล้วก็รถสัญจรได้นะครับ ความกว้างก็โดยเฉลี่ยนะครับ ก็ประมาณ 5-6 เมตรนะครับ จะมีหลุมขนมครกอยู่นู่นนะครับ อีกหลุมหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะขุดตรงนี้นะฮะตัดไปเชื่อม กับคลองไส้ไก่ฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็คลองไส้ไก่เนี่ยก็จะเชื่อมกับบ่อหัวใจตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีทางเข้านะครับ มาจากตรงนี้เรามาเข้าโคกตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นที่พักอยู่อาศัยของเจ้าของที่นะครับ นี่นะครับ นี่ผมจะพามาชม รถขุดของเรานะฮะทำงานนะครับ นี่มาเจอคุณตานะครับ คุณตาได้เห็ดอะไรครับเรียกว่าเห็ดอะไร
เฮ็ดไข่
เห็ดไข่
ครับ
อ๋อ กินได้เนาะ
ได้
โอ้ เก็บมาจากตรงไหนครับผม
ของยางมาก
ได้สัก10 อันเนาะได้แกงเนาะตาเนาะ
ครับ
นี่นะครับ
นั่นเฮ็ดอันเดียว
เห็นอันเดียว
เจ้าเก็บหมด
เห็นลูกน้องผมว่าเดินเก็บได้หลายได้อันอยู่แถวนี้ ตอนฝนตก
เสือ
ครับ คุณตาอยู่บ้านหมองใดครับ
อยู่เนื้อ
อ๋อฮู้บอกว่าเขาจกอีหยังนี่ครับ
บ่ฮู้จักได้
<laughs> เขาว่าโคกหนองนานะครับผม เอาไว้ปลูกผักสวนครัวปลูกหยังต่างๆเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ยินเสียงรถมันโอ้ย
<laughs> ใหญ่อยู่บ่ครับไมโคร ฮะ
ง่ายอยู่นี่
แถวนี้เขาเพิ่นมีรถจังซี่อยู่บ่ครับ
ฮะ
แถวนี้เพิ่นมีรถใหญ่จังซี่อยู่บ่
มีอยู่เนาะ
อ๋อ
เขาเจ้ามาจกดินทราย
อ๋อจกดินขาย ครับ อันนี้ผมบ่ได้จกขายเด้อ <laughs> ผมอันจกเป็น บ่อจกหยังจังซี่นะครับ มีไก่ต้มอยู่บ่ตา
บ่มี
มีไก่บ้านเอามาให้ผมต้มหน่อยเด้อเดี๋ยวผมสิให้ตั้ง ครับ เนี่ยนะคุณตาอยู่ บ้านแถวนี้นะครับ มาแวะชมโคกหนองนาโมเดลนะครับ คุณตาเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจว่าเราขุดอะไรอยู่ <laughs> คุณตาก็ยังไม่รู้นะฮะครับ
เพิ่นว่าจกดินขายคือบ่เห็นรถแก่ออก
อ๋อ บ่ได้ขายดอกครับตาอันจกเฮ็ดเป็นอัน บ่อเป็นหยังจังซี่นะครับ นะฮะฟังสำเนียงผมพูดอีสาน <laughs> ครับ ก็ขุดคลองมานี่แล้วก็มีหลุมบางนี่บ่อน้อยบางนี่แล้วก็บ่อบางนั่นแล้วก็บ่อบางนู่น หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าบ่อบ่อใหญ่สุอยู่นู่นบ่อใหญ่ ครับบ่อใหญ่สุอยู่นู่น
ไปเลย
ครับผม แล้วก็ขุดคลองตัดมาอีก ขุดเกือบทั้งเบิดนั่นแหละครับ ครับผม รอเบิ่งเด้อตามันจบมันสิเป็นจั่งใดตอนเสร็จงานนะ ก็เอิ้นว่าโคกหนองนาเคยได้ยินอยู่บ่
บ่
<laughs> ตาไม่เคยได้ยินนะครับ โคกหนองนาคืออะไร เอาเดี๋ยวพามาชมรถขุดของเรานะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับ ที่จะขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามกับผมได้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0827511163 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0659266987 นะครับ เดี๋ยวผมจะมี ID Line ขึ้นมานะครับ ให้พี่ๆได้แอดไลน์มาสอบถามผมได้นะครับ แอดมาเป็นเพื่อนกันได้นะครับ ก็จะเป็น QR code นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นมานะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจมาดูงานตรงนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็เน้นใช้งานจริงนะครับ ความสวยงามระดับปานกลางนะครับ ก็ต้องมาชมนะครับ ว่าตอนเสร็จเนี่ย ตอนเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ความสวยงามจะประมาณไหนนะครับเนี่ยนะฮะ รถขุดของเราอุ้มดินเต็มๆเนี่ยได้ประมาณคิวกว่าเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตหน้างานตรงนี้นะครับ ตอนใกล้จะเสร็จแล้วเนาะนะครับ ให้พี่ๆได้รับชมนะครับ ตรงนี้จะเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ อำเภอหว้านใหญ่นะครับ แถวโรงเรียนลำลูกกานะครับ ลำพาลูกกานะครับโอเคครับ ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ